มันจะล็อกได้ทุกระดับเลยนะ ล็อกได้ประมาณห้าระดับเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เรานั่งให้ดูใช่ไหมแล้วเพื่อนๆอาจจะเอาเอนลงอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอนลงอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเอนแบบนี้ไม่ต้องใช้หมอนใหญ่นะ ใช้หมอนตัวนี้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอาราบลงแบบนี้ ขาที่สี่จะช่วยรับน้ำหนักได้อย่างดีเพื่อนๆทำให้เตียงแข็งแรงมั่นคงยิ่งขึ้น สังเกตนะคะ มีสี่ขานะ เป็นเตียงไซส์เดียวที่มีสี่ขา ถ้าเพื่อนๆซื้อไซส์เล็กกว่านี้นะคะ จะได้สามขาอ่าจากนั้นเราใช้หมอนใหญ่เสริมเพราะว่าเรานอนอยู่บ้านมีหมอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปนอนเอ่อนอกบ้านนะไปแบบอุทยานแห่งชาติไปนอนแบบเข้าค่ายกางเต็นท์เพื่อนๆก็ไม่ต้องเอาหมอนใหญ่ไปนะคะ เดี๋ยวเรายกศีรษะขึ้นได้นะคะ เป็นการยกศีรษะขึ้นมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องหอบหมอนใหญ่ออกนอกบ้านไปไหนลำบากนะคะ <laughs> ไม่ต้องเอาอย่างนี้เลยค่ะ นอนได้แบบนี้เลยเพื่อนๆนะคะ เอาหมอนใหญ่มาเสริมได้แล้วเราก็นอนสบายขึ้นด้วยนะคะ กว้าง เจ็ดสิบห้า เซน ยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ได้ทั้ง topper นุ่มๆนะคะ ได้ทั้งหมอนรองคอ ได้ทั้งผ้า